โอเคพร้อม 3 2 ไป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 2ดีดี เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gongzster Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ Heathrow Airport นะครับ คือจริงๆผมไม่ได้จะเดินทางไปไหนนะท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ฝั่งขาเข้านะครับ ก็คือผมกำลังมารอรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะท่านผู้ชมนะ เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยเลยนะฮะเกียรติอย่างมากเลยที่วันนี้เราจะได้เชิญสาวคนนี้เนี่ยมาออกช่องของเรานะครับ ตอนนี้คือผมเนี่ยกำลังนั่งรออยู่เพราะว่าเครื่องเขา delay นะฮะผมก็เลยมานั่งที่ร้านกาแฟนะครับมานั่งกินกาแฟอยู่นะฮะเพราะว่ามันน่าจะนานนะคือคนนี้เขาเป็นเพื่อนผมนี่แหละครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเนี่ยที่เขาก็มาอังกฤษเนี่ยคือเขาจะมาเรียนปริญญาเอกนะครับที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาเคยมาเรียนปริญญาโทที่นี่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็กลับไทยไปเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็เพิ่งจะกลับมาใหม่วันนี้นะฮะผมก็เอ้ยวันนี้ว่างๆพอดีเว้ยเราก็เลยเอ้ยเชิญเขามาทำคอนเทนต์ซะหน่อยนะฮะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวนั่งรอกันก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็รอกันมาสมควรนะจริงๆรอนานเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเครื่องเขา delay ไปเป็น2ชั่วโมงเลยนะก็ น่าจะถึงแล้วนะครับเมื่อกี้เขาส่งข้อความมาแล้วว่าเดี๋ยวจะเก็บหยิบกระเป๋าแล้วนะก็เดี๋ยวน่าจะถึงแล้วท่านผู้ชมนะ ออกมาแล้วนะแต่ไม่เห็นเดี๋ยวเดินไปรับก่อนนะฮะ <laughs> เอาแล้วครับท่านผู้ชม ผมขออนุญาตตัดคลิปมาที่กลางเมือง London เลยแล้วก็นี่เราอยู่กับเพื่อนเราแล้วเย่ คืออย่างนี้นะท่านผู้ชม คือแม่งโคตรเหนื่อยเลยเพราะว่า คือกว่าจะเดินทางเข้ามาในเมืองเนี่ยแล้วคือคนแม่งก็เยอะแล้วก็มันใช้เวลานานนะท่านผู้ชมกว่าจะเอากระเป๋าออกมากว่าจะอะไรนะครับแล้วก็พอเข้ามาถึงกลางเมืองเนี่ยก็ต้องเอากระเป๋ามาฝากอีกรวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือผ่านไปจะบ่ายอยู่แล้วจนเพิ่งจะได้เริ่มเที่ยวนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมดีใจมากเลยนะที่คุณมาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าช่องผมจะมีสีสันขึ้นเยอะเพราะปกติเนี่ยทุกคลิปเนี่ยมันจะมีแค่ผมหรือไม่ก็เห็นหน้าเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะแต่รอบนี้เรามีสาวสวยมาร่วมแล้ว
เหรอ โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
เห็นได้แค่ครึ่งหน้านะคะ
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปไปนะคือเรื่องราวของเพื่อนผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากรู้เรื่องกับคนที่มาเรียนต่อบ้างเพราะว่า คือส่วนตัวผมเนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกคือผมเนี่ยมาทำงานมีคนเขาก็ถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามาเรียนต่อมันเป็นยังไงอะไรยังไงซึ่งผมเองก็ตอบมากไม่ได้ไงเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เลยคิดว่าเอ้ย เพื่อนเราคนนี้เนี่ยน่าจะช่วยได้นะครับ
ไม่ใส่แมสไม่พม่านะ
เอ้ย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 
เดี๋ยวไม่พม่า
สบาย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 คือต้องบอกว่าคือที่ต่างประเทศเนี่ยเรื่องแมสเนี่ยเขาไม่ซีเรียสนะท่านผู้ชมนะเพื่อนชื่อแนนนะทุกคนรุ่นเดียวกันพอดีเขาเพิ่งมากลับมาเรียนที่นี่นะฮะคืออย่างนี้เราเข้าใจว่าเธอเนี่ยเคยเรียนที่นี่ป.โทถูกแล้วมาก่อนแล้วถูกไหม
ใช่เรียนที่บาส
เอางี้ดีกว่าเธอมาเรียนได้ไงตอนแรกอ่ะเธอมาเรียนแต่แรกเนี่ยเธอมาได้ไง
อ๋อ
เออ
ไปสอบชิงทุน
เออ
แล้วก็เป็นทุนของรัฐบาลแล้วเสร็จปุ๊บก็โอเคได้มาเป็นทุนโปรเอกก็มาเรียนสาขาเกี่ยวกับInnovation
เออ
Technology Management อะไรอย่างนี้แล้วตอนแรกก็เริ่มมาตั้งแต่ปีประมาณสิงหา 2018 แล้วก็ยาวมาจบโทตอน
อ่า
2019
อ่า
ที่ University of Bath
โอเค
ก็กลับไทยแป๊บนึงแล้วก็กลับมาเรียนตอนช่วงโควิดระบาด 2020
อ่าอ่า
ตอนต้นปีมกราก็มาอยู่ย้ายมาที่เซาท์แฮมป์ตัน
อ๋อใช่แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมก็มาเริ่มมาทำงานที่อังกฤษพอดีช่วงมกรามี 2020 แต่ตอนนั้นน่ะคือยังไม่ได้เจอกันคือรู้แหละว่าอ๋อ
รู้จักกันตั้งแต่สเปนแล้ว
ใช่ใช่คือรู้ว่าเพื่อนเราอ่ะอ๋ออยู่อังกฤษเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็มันมีโควิดมาพอดีก็เลย เหมือนกับว่าห่างไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่า คุณก็กลับไทยเธอก็กลับไทยไปแล้ว
เพราะฉันก็หนีกลับไทย
ไอเราก็อยู่ต่อเพราะว่าเราก็ทำงานเราก็เลยอยู่ต่อ ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันวันนี้นี่เองท่านผู้ชม
ซึ่งปีนี้คือปี 2022
เออ เออ นานเลยนะคืออยู่มา2 ปีกว่าเพิ่งจะเจอกันนะ แล้วเธอก็ตอนนี้เธอก็มาเรียนตรงนี้ไปเรียนเอกถูกไหม อ่าโอเค
ค่ะเรียนมา 2 ปีแล้วก็ตั้งแต่ปี
เออ
2020 นั่นแหละพอย้ายกลับไปอยู่ไทยก็เรียนแบบ
เออ อืม
ทางไกลเอา
อ่า
แล้วตอนนี้ก็คืออาจารย์ตามกลับมาให้เรียนต่อ
อ๋ออ๋อแต่เขาคือตอนที่คุณกลับไทยไปเนี่ยคือเขาก็ยังให้เรียนอยู่
ก็ยังให้เรียนอยู่ใช่
เออ
เป็นการแบบ
วิดีโอคอลกันแล้วก็แต่ก็แล้วคุณก็อัดเรียนไปทำงานไปอ๋อก็ขยันเหมือนกันเนี่ย
พอกันใช่ก็ทำงานทำงาน ใช่เรียนไปทำงานไปหาเงินไปเพื่อเตรียมตัวว่าเดี๋ยวกลับมาก็ต้องมาเผาเงินตัวเองที่นี่ต่อ
อ๋อ เออเยี่ยม
เสร็จปุ๊บก็เนี่ยตอนนี้ก็คือมาเรียน
ก็ได้มาแล้ว
เรียนอย่างเดียวแหละ
โอเคเดี๋ยวนะมีความคิดที่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อไหมหลังจากเรียนจบหรือว่ายังดูก่อนหรือว่ายังไง
จริงๆก็แอบมีความคิดว่าอยากลองแบบลองสมัครงานเป็นอาจารย์ที่นี่ดูก่อนสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปี2
เออ
ปีหรือเปล่ายังไม่รู้ว่า
เออ
benefit มันเป็นยังไงบ้างถ้ามันแบบโอเคการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเราชอบที่นี่จริงๆก็อาจจะแบบไปต่อใช่แต่ว่า
อ่า อืม อาจจะอยากอยู่ต่อใช่ไหมอ่า
อาจารย์ที่ไทยกับที่นี่ก็ต่างกันก็อยากลองว่าแบบ
อ่า
ที่ไหนมันเหมาะกับตัวเองหรือว่าอะไร
เออก็ดีนะ
ยังต้องดูไป ก็ยังต้องเรียนให้จบก่อน
เข้าใจเข้าใจใช่ใช่ ผมมองว่าเรื่องตรงเนี้ยเอ้ยน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่ติดตามช่องผมมาเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมยืนรอรถกันสักแป๊บบางทีการมาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามาเรียนดูก่อนมาศึกษาสิ่งที่เราอยากเรียนแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยเราชอบไหม
ใช่ อืม
เราที่จะเอ้ยอยู่ต่างประเทศเพราะว่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมว่าคนที่เรียนต่อที่เนี่ยนะครับเขาหลังจากที่เรียนจบเนี่ยคุณสามารถยังอยู่ได้ต่อประมาณปี2ปี มันจะเป็นเขาเรียกว่า graduate visa มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
หางาน
ซึ่งไอ้ graduate visa เนี่ยมันทำให้คุณหางานอะไรก็ได้ที่เขารับอะนะถ้าคุณสัมภาษณ์ผ่านแล้วกัน
ใช่
แล้วคุณก็จะสามารถแบบทำงานต่อได้แล้วพออยู่จาก graduate visa สักปี2ปีคุณก็อาจจะไปหาบริษัทที่เขาสปอนเซอร์วีซ่าให้คุณได้อยู่ต่อได้ยาวๆผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับคนที่แบบเอ้ยอยากลองมาเรียนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็
ใช่ถ้าที่บ้านมีทุนก็มาเองเลยเป็นปอโทอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดบางทีถ้าเราไปใช้ทุนอย่างเงี้ยบางทีมันต้องกลับไปทำงานใช้ทุนใช่ไหมอันนั้นก็อาจจะรู้สึกติดขัดนิดนึงยังไงก็ลองดูแล้วกัน นะ
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือก
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวว่าให้ดูกันเรื่อยๆนะ เราจะปล่อยให้เพื่อนเรานะครับเที่ยวไปก่อนตอนนี้นะท่านผู้ชมนะบิ๊กเบนนี่ก็เปิดให้ชมแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้หลังจากที่ซ่อมไปนานนะนี่ผมก็เพิ่งจะมาดูเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ จริงแล้วนะท่านผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆก่อนที่ผมจะทำ YouTube เนี่ยงานอดิเรกอย่างหนึ่งของผมคือถ่ายรูปครับแล้วผมก็ชอบถ่าย Portrait มากนะครับ ถ้าใครที่รู้จักผมหรือว่าเคยไปติดตาม Instagram ผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเคยถ่ายรูป Portrait ไปเยอะมากนะครับผมอยู่นี่มานานเนี่ยผมไม่เคยได้ถ่าย Portrait เลยเคยได้ถ่ายน้อยมากครับเพราะว่าผมมีเพื่อนต่างชาติเหมือนกันแต่ว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบถ่ายรูปครับผมเลยไม่เคยชวนใครมาถ่ายรูปได้เลยนะฮะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคนไทยจะชอบถ่ายรูปนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ส่วนเราเองเนี่ยไม่มายกับการที่มีรูปถ่ายของตัวเราแต่เราชอบถ่ายรูปให้คนอื่นนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะท่านผู้ชมผมว่ารูปวันนี้สวยอยู่นะฮะ วันนี้คนโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชมผมก็ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้นะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ใกล้จะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลของฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ
มีทัวร์มีอะไรด้วยแหละแล้วก็ประเทศเปิดแบบ
เต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นกัน
รัวรัว story รัวรัว
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่ โคตรจะแลนด์มาร์คของ London นะครับ London Eye ตาเซลฟี่ไปก่อน ต้องเรียกเลยว่าเพื่อนเราเนี่ยมีพรสวรรค์ในการโพสท่านะท่านผู้ชมนะเขาโพสดีนะเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลย นะฮะ
ถ่ายให้ที่บ้านนะเนี่ย
โอเคพร้อม3 2ไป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  ไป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 โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ย ถ่ายหมดเลยทั้งเต็มตัวครึ่งตัวมา
แป๊บนะ
ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟึบฟ้าฟึบฟ้า ไป3 2สวยดีเรื่อยๆเรื่อยๆไหลไหล เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงครับเจอ สุดยอดช่างภาพ Gongzster กับนางแบบคุณแนนเข้าไปนะ
ก็มาได้รูปเยอะมาก
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าโหไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะ
เดี๋ยวเราจะไปไอสะพาน
ใช่ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
ขาว
นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ London Bridge นะครับแล้วที่มองไปตรงนู้นเนี่ยก็คือ Tower Bridge นั่นเองนะฮะที่ผม เคยมาทำ vlog ไปแล้วเหมือนกันวันนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยวซะหน่อยนะ
ใช่อยู่มานานมากไม่เคย
เดี๋ยวเรา คือ
มาเลย
ตอนมาเรียนเราก็ไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ไม่เคย
เพราะว่าเราก็อยู่แต่
อยู่แต่บาสใช่ก็มา
บาสใช่ไหม
London แต่ว่าไม่ได้แบบมาแถวนี้
ก็ ไม่ได้เที่ยวเยอะ อ่า
เหมือนเพื่อนเพื่อนตอนที่อยู่กลุ่มด้วยกันอ่ะเขาไม่ค่อยแบบสายถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อเขาก็ไป
เขาก็จะไปโซโหกิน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  ก็จะอยู่โซโห
เข้าใจ เออ
ก็เลยไม่ได้มาถ่ายรูปตามแลนด์มาร์ค
นะครับ เฮ้ยต้องมาแล้ว
ใช่เหมาะอยู่ด้วย แล้วไอ้นี่มันเดินอยู่ไงเหมือนมันเดินตามเราก็เลย
โอเคครับท่านผู้ชมเดินมานิดนึงถึงแล้ว Tower Bridge วันนี้คนไม่เยอะมากต้องรีบถ่ายรูป
ใช่
ใช่ไหม เอาเสื้อมา แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ประมาณนี้เห็นแค่เอวประมาณเอว1 2สวย1 2ดีดี ดีเปลี่ยนเป็นแนวนี้มั่ง ดีเยี่ยมครับเยี่ยมดีไป ทิ้งสวยดี เรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ ปุ๊บ ถ้าคันไหนชอบถ่ายรูปนะดูคลิปนี้แล้วก็เดินตามผมก็ได้เอาจุดที่ผมถ่าย
ตามรู้ตามรู้เดีย
จุดตรงนี้ปั๊บปั๊บยืนถ่ายอย่างนี้ปุ๊บปั๊บนะฮะได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวต้องถ่ายในโทรศัพท์บ้าง
ก็ได้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวจะเอาไปลง story ทำอะไร
งานอดิเรกอย่างหนึ่งนะฮะของคนที่ ยามว่างของคนเนี่ยคือนั่งเฉยๆนั่งกลางแดดโง่ๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไร นะฮะบางคนเขาก็นั่งกินกาแฟนอน มาถ่ายรูปซะหน่อย
แต่เอาจริงคือมัน
วางเลยก็ได้วางเลยเดี๋ยวดูให้ มา โอเคครับก็สนุกสุดมัน ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปสนุกอย่างนี้มานานนะท่านผู้ชมผมพูดเลยว่า มันนะใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าแบบชอบเล่นกล้องเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ต้องลองนะต้องถ่ายให้เต็มที่ท่านผู้ชมนะสุดยอดสุดยอดโอเคครับถ่ายรูปกันจุใจเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนผมเนี่ยไปขึ้นไปถ่ายรูปตรงนู้นกันนะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะเห็น Tower Bridge เต็มๆเลยเป็นยังไงสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวยืนเต็มตัวก่อน เต็มตัวเลยนะ สักครู่สักครู่ รอ คนเยอะคนเยอะรอ ดีดี ดีดีสวย
ตอนนี้ลงน้องลง
เดี๋ยวยืนตรงเส้นนี้ยืนตรงเส้นนี้ ฮึบ ดีสวยหนึ่งสองโอ้ดีเลยนี่ดีเลย คนเยอะรอโอเคสวย โอ้ เยี่ยม โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น vlog สบายๆแล้วกันเนาะก็คือมีทั้งคุยนู่นคุยนี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เดินเที่ยว
ถ่ายรูปเยอะมาก
จริงถ่ายรูปเยอะกว่าเดินคุยอีกนะใช่ใช่ก็ ยังไงก็เนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยกำลังดีนะเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนผมเนี่ยเขาจะต้องนั่งรถต่อไปเซาท์แฮมป์ตันเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเรียนไปเข้าที่พักอะไรของเขานะก็เดี๋ยวเราไปส่งเพื่อนกันหน่อย
บ้านอยู่เซาท์แฮมป์ตัน
ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่ ยังไงวันนี้นะถ้าท่านผู้ชมชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็ติดตามกันได้เรื่อยๆเลยกับ Gongzster Channel นะครับผมไหนบอกลาคนดูหน่อย
กันเยอะๆนะคะ ช่อง Gongzster Channel
สุดยอด
มีสาระ
เฮ้ย
มาก
เยี่ย
<laughs> โอเค
มันต้องอย่างนี้นี่เห็นไหม
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ป่านเนี้ย เนี่ยการที่คุณมาออกช่องผมเนี่ยป่านเนี้ยโอ้โหคนเขามาไลค์กันเพียบแล้วทุกทีเนี่ยคนมาดูแบบ
โอ้โห กระทืบ dislike
ดูแล้วก็ไปดูแล้วก็กดไปไปไปแต่รอบนี้คนมาดูเพียบแน่นอนน่าโอเคโอเคมาไปกันแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ครับผม
บ๊ายบาย
แม่ ตอนนี้ทันเวลาท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาก่อนที่รถเขาจะมารับเนี่ยอีกประมาณ20นาทีนะท่านผู้ชมก็เลยนั่งคุยกันซะหน่อยนะตอนแดนตอนมาเรียนเนี่ยคุณมาเรียนเป็นปีเลยใช่ไหมตอนแรกเป็นเรียนโทที่บอก
อืม ใช่
แล้วก็กลับไปเป็นปีเลยเหมือนกัน
ใช่
แล้วตอนจะ
เอ้ยตอนเรียนโทอ่ะอยู่ แล้วกลับไทยไปเยี่ยมบ้านแบบ2 อาทิตย์นิดหน่อยก็อยู่
นิดหน่อยแล้วก็อยู่ยาว
ยาว จนเรียนจบเสร็จปุ๊บก็กลับไทยไป 4 เดือน
ครับ
แล้วก็กลับมาปอเอก
กับ
แล้วก็โควิด ถ้าไม่งั้นคงต้องอยู่ยาวอ่ะถ้าไม่มีโควิดก็คงแบบ
แล้วก็เลย ใช่ แล้ว ก็คงอยู่ยาวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหม
ยาวตั้งแต่ตอนนั้นอืม
ทีนี้ แล้วคุณกลับไทยไปเป็นปีเลยแล้วก็มาใหม่เนี่ย
อืม
ตอนมานี่รู้สึกยังไงรู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ยไม่อยากมาแล้วมีไม่มีความรู้สึกแบบนั้นไหมเฮ้ยไม่อยากมาแล้วแม่งเราอยู่ไทยสบายอยู่แล้ว
อ่า
มีความคิดไหมว่าแบบ ไอ้เชี่ยไม่เรียนแม่งแล้วเว้ย
มี
กูเอ้ยเชี่ยกูไม่เรียนแม่งแล้วเราเดี๋ยวสบายใจแล้วอยู่นี่มีไหม
เออมีมันเหมือนกับถ้าอยู่ไทยใช่ไหมเหมือนการเรียนอะเราว่าทุกที่อะอยู่ที่ไทยด้วยอะคนที่เรียนปอเอกที่ไทยหรือปอโทอะ
เออ เออ เออ
ระหว่างเรียนที่มันท้อมันก็จะรู้สึกแบบยิ่งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะ
เออ
มันก็จะยิ่งรู้สึกแบบว่าเออไองานเราก็หาเงินได้แล้วทำไมต้องมานั่งแบบเรียนไปด้วยเรียนอะเสียเงินอีกต่างหากบางคนเรียนปอโทเสียเงินอะเหมือนทำงานเพื่อหาเงินเรียน
เออ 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 เออ
แล้วเรียนจบมาก็ไม่มีอะไรการันตีว่าแบบสุดท้ายจะได้งานดีขึ้นไหมเออใช่
ว่าจะได้งานดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มาเรียนปอโทต่างประเทศอย่างเงี้ย
เออ
คือถ้าที่บ้านไม่ได้แบบ support ดีจริงๆอะเก็บเงินมาเรียนเองอะก็ยิ่งเสี่ยงว่าแบบจริงๆเอาจริงกลับไปอาจจะเท่ากับไทยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะหมายถึงแบบก็ต้องลองไปดูกันเองว่าเพราะว่าเท่าที่เราเห็นมาส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนแบบ
อ๋อเข้าใจ อืม
ไม่ว่าจะจบจุฬาหรือจะมาจบที่นี่อะไรเงี้ยมันแค่แบบเออโหจบนอกมาเลยเหรอแต่สุดท้ายก็คือก็จบปโทก็คือเรียนปโท
อืม ใช่ก็เหมือนกันอา
เออก็เหมือนกันแต่ถ้าที่บ้าน support ไงมันก็เหมือนแบบมันก็ดีตรงที่แบบเออเราก็ได้ประสบการณ์มากกว่าเป็น feel ได้ประสบการณ์
เข้าใจเข้าใจ
หรือบางทีบางที่บางคนแบบอเมริกาบางคนซีอีโอบางคนก็มองอเมริกาดีกว่าอังกฤษด้วยซ้ำแบบ
อ๋อ
เรียนแบบอเมริกาจะ practical กว่าอะไรอย่างเงี้ยอังกฤษมัน
อาเข้าใจ อ๋อมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเนาะใช่ๆ
มีถ้าใครเป็นคนที่ชอบเรียนแบบ practical หน่อยทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไปอเมริกาจะดีกว่าถ้าเรียนแบบ
อ๋อ
ชอบทำ research dissertation ไปใน field นั้นอะอังกฤษเขาก็จะเน้นแบบ
เออ
individual study
อาเข้าใจ
introvert ไงคน introvert
เออ อารถมาแล้วใช่ไหม
ถามจริง
ขึ้นได้แล้วเขาให้ขึ้นได้แล้วเข้าใจมันยังไม่ออกหรอกแต่เขาให้ขึ้นได้แล้ว
อ๋อเหรอโอเคแล้ววันนี้ได้เท่านี้
อาโอเค ก็ขอบคุณมากที่มานั่งคุยกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกัน
ยังไงก็อย่าลืมเหมือนกันเออ
thank you มากวันนี้มาถ่ายรูป
ไว้เจอกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะออกเอามาเชิญออกช่องใหม่ไป
ได้
กลับใช่โอเคโชคดี
ก็จริงยังออกนี่หว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับดีๆบายบายสวัสดีครับ
thank you มากบ๊ายบายค่ะ
บาย ครับโอเคท่านผู้ชมก็ครับยังไงไว้เจอกันใหม่ครับ Gongzster Channel ครับผมแล้วก็เพื่อนเราก็ขึ้นรถไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ฮะก็ต่อคิวขึ้นรถกันไปโอเคครับไว้เจอกัน